ในเรื่องของ หลักในการคิดหลักในการวิเคราะห์การตัดสินใจในเรื่องคำตอบในการทดสอบสมรรถนะ ในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ท่านจะต้อง เลือกคำตอบในตัวเลือกที่ ไม่ใช่ลักษณะของการไปทำแทน ผู้ใต้บังคับบัญชา แต่ ท่านจะต้อง ขับเคลื่อนให้ผู้อื่นเนี่ยได้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือให้ลูกน้องให้ลูกทีมให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเนี่ยนะครับ ได้เปลี่ยนแปลงร่วมกัน จุดเน้นนะครับก็คือ ในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงท่านจะต้องสร้าง การมีส่วนร่วม ของประชาชน ไม่ว่าเป็นการสร้างให้เกิดการมีส่วนร่วมออกแบบ ร่วมตัดสินใจ ร่วมฟื้นฟู แล้วก็ทำในสิ่งที่มันให้เกิดความยั่งยืน ในเรื่องของการ สร้างความรู้สึกว่าให้ประชาชนนั้นร่วมเป็นเจ้าของการเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยนะครับนี่คือหลักการหนึ่งที่ท่านสามารถนำไปตัดสินใจเลือกคำตอบในห้องสอบในเรื่องของการ เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ประการที่สองครับ สิ่งที่ คนที่เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงจะต้อง แสดงออกนั่นก็คือ การสื่อสารครับ การสื่อสารของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงจะต้องสื่อสารเพื่อ โน้มน้าว สร้างความเข้าใจ ในการใช้ ภาษาของการสื่อสารเนี่ยที่ต้องง่าย แล้วก็เปิดช่องทางในการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน โดยคีย์ในการทำความเข้าใจในตรงนี้นะครับที่เป็นหัวใจสำคัญของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงก็คือ ร่วมมือเชื่อมั่นแล้วก็ไว้วางใจ อันนี้เป็นเป็นหัวใจของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ครับ ในเรื่องของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงจะต้อง มีสร้างกระบวนการให้การมีส่วนร่วม แล้วก็ยอมรับจากผู้ปฏิบัติ ในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงนะครับ จะไม่ใช้อำนาจบังคับเพียงแค่อย่างเดียว ผู้นำการเปลี่ยนแปลง จะต้อง สื่อสาร ชี้แจงแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจ เกิดแรงจูงใจภายในและก็เกิดการปรับเปลี่ยนขึ้นมา ซึ่งในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาใน สายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบนี้ ผู้ที่ กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกอง ไม่ว่าจะเป็นระดับต้นระดับกลางระดับสูง ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในตำแหน่งปลัด ผอสำนักหัวหน้าสำนักปลัด ซึ่งการสรรหาในรอบนี้นะครับจะใช้วิธีการในการคัดเลือก ซึ่งเป็นการคัดเลือกด้วยการทดสอบสมรรถนะทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง ซึ่งในตัวนี้นะครับ ยกตัวอย่างคำถามนี้ครับที่เป็นลักษณะของการ วัดถึงสมรรถนะ การเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ตัวนี้ครับ เมื่อพบว่าประชาชน ในพื้นที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับแนวทางในการช่วยเหลือสาธารณภัย ท่าน ควรที่จะทำอย่างไรระหว่างหนึ่ง ปล่อยให้ประชาชนเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ซึ่งตรงนี้นะครับในวิธีการคิดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยให้ประชาชนเรียนรู้จากประสบการณ์จริง หรือ ปล่อย ให้ลูกทีม ทำงานตามยถากรรมเนี่ยในการเป็นผู้นำ ในการเปลี่ยนแปลงจะไม่แสดงให้เห็นว่าท่านมีลักษณะแบบนี้ ท่านจะต้องไม่ปล่อยให้ประชาชน เรียนรู้ ด้วยตนเอง ท่านต้องมีการสื่อสาร ที่ชัดเจนใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย แล้วก็มีช่องทางที่ประชาชนเข้าถึงเนี่ยได้ง่าย ตัวเลือก ตัวเลือกที่สามครับแจ้งผู้บังคับบัญชาให้จัดตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงอันนี้เหมือนกับการเอาเอาเอาอำนาจ ใช้อำนาจในการไปบังคับ ในการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเราจะไม่ใช้อำนาจ พร่ำเพรื่อนะครับ แต่มีเหตุผลว่าเราจะใช้ในกรณีไหนซึ่งในห้องเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบ กับพี่วุฒิและเพื่อนก็จะบอกถึงวิธีการว่าไอ้จังหวะไหนที่เราต้องใช้อำนาจ การจะทำประกาศเตือนโดยที่ใช้ถ้อยคำทางราชการ อันนี้ถ้าหากบางเรื่องบางอย่างเนี่ย เราใช้ภาษาในการสื่อสารที่เป็นทางการมากจนเกินไปก็อาจทำให้เกิดความเข้าใจที่ที่คลาดเคลื่อนแล้วก็อาจทำให้ เกิดความเข้าใจผิดได้ ไม่ไม่เข้าใจไม่ตรงกับเจตนาของการสื่อสารได้ ข้อที่สี่นี่ก็ไม่ควรที่จะเลือกนะครับ นั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ สื่อสารชี้แจงผ่านช่องทางที่ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายใช้ภาษาที่ง่ายด้วยนะครับแล้วก็ เปิด รับฟังความคิดเห็นของประชาชนสอดคล้องกับหลักการนี้ ที่บอกว่าการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนเนี่ยต้องอาศัยการมีส่วนร่วม แล้วก็ยอมรับจาก ผู้ปฏิบัติ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงจะไม่ใช้อำนาจบังคับ เพียงแค่อย่างเดียวแต่ต้องสื่อสารชี้แจง แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจเกิดแรงจูงใจภายในและก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ใน ในในการเปลี่ยนแปลงในเชิงของพฤติกรรม ดูตัวอย่างข้อนี้ครับ หัวใจของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลง ต้องยอมรับ เรียนรู้ ปรับปรุง ระบบ โดยหลักการคิดนะครับจะต้องไม่แก้ตัว แต่ใช้คำวิจารณ์นั้นให้เป็นพลังในการพัฒนา ต้องฝึกฝนครับในการทำงาน แน่นอนครับว่าอาจจะเจอหลายหลากหลายสถานการณ์ แต่เมื่อเจอสถานการณ์ ที่ต้อง สร้างการยอมรับ ที่ต้องเรียนรู้ต้องปรับปรุง ท่านจะต้อง มีคำตอบในลักษณะที่ไม่แก้ตัว แต่ใช้คำวิจารณ์นั้นเนี่ยเป็นเป็นพลังการพัฒนา เพื่อ ให้ระบบช่วยเหลือมีประสิทธิภาพขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลง ที่กู้เอาวิกฤตศรัทธาให้กลายเป็นโอกาสแห่งการพัฒนาองค์กร ซึ่งตรงนี้นะครับ เวลาให้มาทำข้อสอบในห้องสอบเนี่ย จะมี คำถาม ในห้องสอบ อยู่หลาย หลายข้อครับ ในรอบที่ผ่านมาที่จะเป็นการ ถามในลักษณะที่ มีปัญหาเดิม แล้วก็ประชาชน ไม่ไม่เชื่อว่าหน่วยงานจะไปไปแก้ไขให้ได้ แล้วท่านไปอยู่ตรงนี้ใหม่ ท่านจะทำอย่างไร ซึ่งคำตอบในข้อนี้นะครับยกตัวอย่างแบบนี้ว่าหากเจ้าที่ในหน่วยงานยังคงทำงานแบบเดิมไม่สอดคล้องกับ กับแนวทางในการบริหารความเสี่ยงในภาวะภัยพิบัติ ท่านจะทำอย่างไร ออกคำสั่ง รายงานผู้บังคับบัญชาเพื่อให้ลงโทษ ปล่อยให้ทำตามเดิม จริงๆมันจะมีมันจะมีคีย์ในการในการเลือกคำตอบอยู่ครับว่า เทคนิคในการเลือกคำตอบเนี่ย เป็นยกตัวอย่างให้ ข้อนี้ ขออนุญาตท่านที่ลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์นะครับที่เอาเทคนิคนี้มา เผยแพร่ ในช่วงนี้นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ของเทคนิคในการเลือกคำตอบ สั่ง โทษ เดิม จะเป็นคีย์หนึ่งที่จะทำให้ ท่านตัดสินใจในการเลือกคำตอบได้ง่ายขึ้น อ่ะก็รีบเอาแค่นี้นะครับเดี๋ยว ท่านที่อยู่ในห้องเรียนออนไลน์เนี่ย จะได้รายละเอียดมากขึ้นนะครับเพราะคนที่ลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบเนี่ยท่านก็จะได้ ลิงก์ YouTube ที่ไม่เป็นสาธารณะนะครับ อันนี้คือลิงก์ลิงก์นี้เป็นสาธารณะ ท่านค้นหาคำว่าการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงก็จะขึ้น ลิงก์นี้ขึ้นมา แต่คนที่ลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยท่านค้นหาใน YouTube สาธารณะจะไม่เห็น เพราะในคนที่เรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบจะเป็น YouTube ที่ไม่เป็นสาธารณะ ก็ ท่าน จะได้ รับ เทคนิครายละเอียดหลักในการคิด เหตุผลทำไมต้องเลือกข้อนี้ทำไมไม่เลือกข้อนี้ เพราะการทดสอบสมรรถนะเนี่ยนะครับมันไม่มีสูตรสำเร็จ ในการ เลือกคำตอบว่าท่านต้องเอาวิธีการนี้ไปไปใช้ในการสอบ แต่ ท่านสามารถที่จะฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาและก็ทำความเข้าใจ ในหลักในการคิดหลักในการวิเคราะห์หลักในการตัดสินใจในการเลือกคำตอบ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการสอบได้ ซึ่งท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในรอบนี้นะครับไม่อยากจะพลาดโอกาสในการสอบ ไม่อยากจะพลาด ในการสอบในรอบนี้นะครับท่านสามารถที่จะ เรียนรู้ออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อน ซึ่งสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นอิสระของของผู้เรียน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ได้นะครับ แล้วก็ ท่านกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ ดูรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนในวันนี้วันหยุดท่านสามารถที่จะเรียนรู้ ถึงหลักการคิดหลักในการวิเคราะห์ได้ดูสดได้แล้วก็ดู ย้อนหลังได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ไปต่อครับ มาดู หลักการต่อครับ ในข้อนี้ ต้องบอกว่า ภาวะผู้นำการเปลี่ยนแปลงจะมีสี่จะเน้นสี่หลักการ นะครับหนึ่งก็คือ ในเรื่องของ วิสัยทัศน์แล้วก็แรงบันดาลใจ คำว่าวิสัยทัศน์นะครับ ก็คือความใฝ่ฝัน หรือสิ่งที่เป็นความฝัน ที่ท่านอยากจะให้เกิดขึ้น ใน อนาคต ยังมาไม่ถึงนะวิสัยทัศน์ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงจะต้องสร้างนวัตกรรมและก็แนวทางใหม่ ผู้นำการเปลี่ยนแปลง จะต้องบูรณาการความร่วมมือ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงจะต้อง เสริมพลังให้ผู้อื่นในการขับเคลื่อน คำว่าเสริมพลังเนี่ยครับ ผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเวลาท่านไปเจอ ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือไปเจอเหตุการณ์ใดก็ตามเนี่ย สิ่งที่ท่านสื่อสารออกไปจะต้อง เป็นทัศนคติในเชิงบวก เป็นต้องเป็นผู้ที่ที่ เมื่อผู้ใต้บังคับบัญชาได้ฟังแล้วในสิ่งที่ท่านสื่อสารออกไป เกิดแรงขับ เกิดแรงบันดาลใจเกิดเกิดพลังใจที่จะไปที่จะไป ดำเนินการ ในสิ่งที่เป็นเป้าหมายให้ไปบรรลุตามเป้าหมายให้ได้ ทักษะอีกอย่างหนึ่งครับ หัวใจของการเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ แก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่คือการป้องกันการเตรียมพร้อมเชิงระบบ คือไม่ได้คิดเพียงแค่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ผู้นำในการเปลี่ยนแปลงนั้นท่านจะต้องคิดแก้ไขปัญหา อย่างเป็นระบบ ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ จะเปลี่ยนวิธีคิดจาก การเยียวยา การป้องกันการเสริมความเข้มแข็งของชุมชน นอกจากนี้ครับเทคนิคในการเลือกคำตอบนะครับใน การเป็นผู้นำ ในการเปลี่ยนแปลง อีกตัวอย่างข้อนี้ ในระยะยาวผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านการจัดการสาธารณภัยควรที่จะ มุ่งเน้นสิ่งไหน อย่างเรื่องของการป้องกันสาธารณภัยเนี่ย เราสามารถที่จะเตรียมการ ล่วงหน้าได้ไหม ได้นะครับ ระหว่างการเตรียมความพร้อมของชุมชน และระบบของการแจ้งเตือนล่วงหน้า หรือการจัดทำรายงานความเสียหายประจำปี หรือขอรับงบประมาณเพิ่มเติมจากส่วนกลางหรือจัดพิธีขอบคุณผู้บริจาคหลัง ภัยสงบ เรื่องของผู้นำการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ท่านควรที่จะทำก็คือคนที่จะเลือกคำตอบในข้อนี้นะครับ เตรียมความพร้อม ของชุมชนแล้วก็ระบบแจ้งเตือนภัยล่วงหน้านี่คือ สิ่งที่ท่านควรที่จะไปเลือกคำตอบ และก็แสดงให้เห็นถึง การเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่ยังสามารถที่จะป้องกันเตรียมพร้อมในเชิงระบบก็คือคิดในภาพรวม ไม่ได้มองแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าแบบ นี้ นี่คือ ตัวอย่าง การเรียนรู้ออนไลน์กับพี่วุฒิและเพื่อนในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหา ด้วยวิธีการคัดเลือกโดยการทดสอบสมรรถนะ ทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนะครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเพิ่มไลน์ ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ได้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชมครับเรื่องนี้เผยแพร่สาธารณะแต่คนที่ลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบก็จะเป็นลิงก์รับกลุ่มปิดได้ไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เนื้อหาได้แบบทดสอบออนไลน์สนุกครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ